การบังคับใช้ตามพระราชกิจจานุเบกษานะครับ หน้าตารูปแบบจะไม่ใช่หน้าตารูปแบบ ที่เราใช้คำว่าผังสีๆนะครับ เหมือนในอดีต นะครับ แต่จะมีรายละเอียดเฉพาะเรื่องอยู่แตกเป็นหลายเรื่องนะครับ อยู่ประมาณ 12 ผังนะครับ ก็ผมยกตัวอย่างเช่น แน่นอนมีเรื่องของการใช้ประโยชน์ที่ดินนะครับ แต่จะมีการครอบคลุมในประเด็นสำคัญ ซึ่งเป็นกรอบนโยบายอีกหลายๆประเด็นนะครับ อาทิเช่น ในแง่ของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในปัจจุบันนี้นะครับ เรื่องของสิ่งแวดล้อมจะเป็นอย่างไร เรื่องของการบริหารจัดการน้ำเป็นอย่างไร นะครับ ในเชิงเศรษฐกิจนะครับ มันก็มีการระบุลงไปในส่วนของการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว เรื่องของอุตสาหกรรม เรื่องของเกษตรกรรมนะครับ หลายๆอย่างซึ่งเป็นประเด็นสำคัญในเชิงของการพัฒนา และเป็นประเด็นสำคัญในแง่ของประเด็นความเปราะบางที่อาจจะมีข้อขัดแย้งนะครับ สิ่งเหล่านี้จะถูกคลี่ออกมาพูดคุยกัน และก็กำหนด เป็นตัวกรอบนโยบายในการพัฒนาต่อไปนะครับ ในประเด็นสำคัญ